ขั่วแล้วนะเดือดใส่ตาก่อนต้มใส่มักเล่นนะสวัสดีสบายดีแต่สวัสดีสุดติดตามครับสม้มวันนี้เฮากาออกมาให้มานี้มาให้มานี่ครับยุากันมากเห็ดหัวบุรียันเอาไปป่ามากแลวมีงัวเขามากินมันต้นีมันตน้นขาตาไหวยอยู่นี้นะ มลนไลเจอได้ละสองสอบตอนมีจริงน,นะมันยอมจริงนะมหมูกกับมานอนแต่พี่บ่เมื่อคืนนี้นะสวัสดีแม่สวัสดีพักกันออกมาแต่ปาลาแล้วก็มานอนเฝ้ามันตุนเลยพอดีงัวงเขาอันสวนอันนี้ปลามาแต่ปลากะเขาเอามาต้มมีทั้งปลาคอปลาดุกโอ้ยังเป็นๆอยู่ได้นี่ ระดูกมาปิ้่ให้นั่งมุกเพคน,นกินกับตำมะฮงมะฮงกันสื่อมาต้มปลากินมือเสาร์เลยอนี่เปลี่ปลานะเอาเอามาบอกปลาสมนะปลาเอามาปลาคอดิสิตบมมส,สมนี่ประดูกมีสิจามปิ้งกินกับตำมะฮง อันมาสิปิงนางมมกมากินแต่แต่ปลาดุกติมันจะจำห้องแซ่อๆออกมาจำเนโตด้าเล็กขอขายเล่บโลนี่โตกูแล้ อย่างนั้นะมุกหมัดผมอาบน้ำแ,แล้วหรือเปล่าอาามให้นั่งมุกก่อนมุก,กว่ากินปลาดุกอะไรเดี๋ยวนี้กินว่าปลาดุกนะมุกกินละกินกินบ้าปะเยอะ <c oughs> <c oughs> ตมเนาะปลาคนใหญ่คนนี้เน,น,น,ะน,นาะปลาคนใหญ่ใส่หมดแดงจะไปหาหมดแดงมาใส่มันหน,นีก็ได้อีกเีนี้หมดใจก็จะตำหนาไปอีกมาหมุกเนาะปลาเนาะคืนนะึงยาพอ ะนววแล้ถนะ้นาน้ำเดือดก่อนบัดิจัเอาปลาลงปิดปดุกะหมดเลยแ,ลลนะแต่โมห้งกามาแต่บ,บ้าน mà cả lọc bàng ừ. huh? ừ. mất rồi là gì? đi, Cho tâm nữa ta con. Buông, buông, buông. Nó một đen mà xài. หญิประดุกในพอกินเพ้เดียวเด้อต้มเส่็จมาเล่นนะมีอีกน้อยหนึ่งม่พอตาแแสบจะมายจอบบอีมันจะกินรลายแล้วพอตาแแสบนะท่ามงดูเป็นไลายอะไรบอพ่อกับพ่อสิ nào tam sạch sẽ bằng tiếng một tít chay เว้เว้นอนนั่นที่งเฮาตำกกระสานนี่คว่ากระสานบ่อมำน้ำเจ็มนี่ได้ไปตำสะป่านะบวงใหญ่มาจะเทิด ใช่ละมันเป็นสามหน่วยผมบดไอซีหกไงบดไบซหไมาแล้่อยู่กันแลวก็มีแถบปะม่ติดใจแล้ว ตใจแล้วเห็ดวะเห็ดหากินอยู่ตรมาโมนะปิงปลาปองมาปิงปลากับต้มปลาหน่าโมออวนะอืมปิงปลาดุกให้พอเด้อเวลากินบ่ได้ปิงปลาดุกนะเอาเด้อเอาเด้อเอามา ักใส่ถวยอมา,าอมังเล่นบมเดแตกสอบมโม่าดักจ้า,จาจเสือเป็นนู่แม่หน่นอยมามายังกินใจปลาเพิ่นมาช่วยพักนี่โอนเจอนี่เจอนี่นี่คอนพักนังสือน อันสลัดมันนะเมืีก็ตำมไม่ปน้เีนปลาดุกนะปิ่งปลาดุกก็เฮียรึิงนึ่งละเพอ่อบีนะออดติ๊กข้าเนะข้ากินข่าบานนี่นปิ่งปลาดุกตามังหงเพิมเป็นปลาด ปิงปลาดุกเข้มใส่่ะเกือกหมูไปทอดนยเข้มแฉบเข้มเข้มแบบนี้แหละกูมากโยนเลยมากินเข้มาละแส่ผ้าปิงปลาดุกนะเข้มที่ยังเม็ดเลยส่ะ เค็มแทบเค็มแทบอร่อยมากจ้ะอืมบางคนอยคกกินน้ำก็ว่าน้ำปลาะมอระ นีาา่และสกปรกว่า กินเขาแร่เนินกินเขาแล้วบบน,นี้ยังต่อแม่แต่โม่อย่าตำมมลังมูยังจะพากันเมื่อวาวันนี้นะว่าจะหือมันต้นบริหืมันนี้มันตนบริแหง